สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่คลิปที่ ที่เล่นกับน้องนิวทุกอาทิตย์นะคะ วันนั้นน้องนิวไม่มานะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา น้องนิวไม่ได้มานะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็แล้วก็ตั้งวอลเปเปอร์ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลให้สองคลิปเลยนะคะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ น้องนิวติดน้องนะคะ ก็เลยไม่ได้มา โอเค เขาเพิ่งมีน้องเนาะ แล้วก็มีอยู่ก็ ติดอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่คนที่ติดตามก็ขอโทษด้วย นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งกดออกไปนะ ขอโทษจริงๆนะคะ คือน้องนิวไม่มาก็เลยไม่ได้จะทำคลิปอะไรเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเล่นเกมไฟในแอดให้ดู เดี๋ยวเล่นให้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะเล่นให้ประมาณ ไม่นานนี้แหละ เดี๋ยวเล่นให้ โอเค เข้าใจนะ อุ้ย เข้าใจนะคะ บ๊ายบาย